ฝีมือนะคะ <laughs> หล่อแล้วหล่อแล้ว หล่อแล้วค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แกย้อมให้ติดหูแกจับหูแกบิดไว้ <laughs> จับงมไหวจับหูงมไหว ไม่สนใคร ตาชอบสีดำ แต่ยายนอนดูเลย นอนดูตาย้อมผม ตาเก่งมากเลยไม่ต้องหาช่าง หล่อแล้วหล่อแล้วผมดำเชีย นอนดูเลย นอนดูตาย้อมผม ตาเก่งมากเลยไม่ต้องหาช่างไม่ถูกใจตาก็จับย้อมให้ หมดแล้ว ดำหมดแล้ว ย้อมผมย้อมเองเลย ก็คือยายเนาะ <laughs> แกย้อมให้ติดหูแกจับหูแกบิดไว้ <laughs> จับงมไหวจับหูงมไหว <laughs> โอ้นี่โอ้นี่มาดูตา <laughs> หล่อแล้วหล่อแล้ว หล่อแล้วค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ไม่สนใคร ตาชอบสีดำ แต่ยายไม่ชอบสีดำ <laughs> ตาก็ดูยายย้อมไม่ถูกใจตาก็จับย้อมให้ หมดแล้ว ดำหมดแล้ว จ้ะ ย้อมผมเองเลยจ้า หล่อแล้วหล่อแล้ว หล่อแล้วค่ะ ย้อมผมย้อมเองเลย ก็คือยายเนาะ <laughs> ไม่ถูกใจตาก็จับย้อมให้ หมดแล้ว ดำหมดแล้ว ไม่ถูกใจตาก็จับย้อมให้ หมดแล้ว ดำหมดแล้ว ฝีมือนะคะ <laughs> หล่อแล้วหล่อแล้วผมดำเชีย หล่อแล้วหล่อแล้วผมดำเชีย ดำหมดแล้วตาย จะเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วทีนี้ ใช่ไหมโอนิน
ใช่
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆหล่อแล้วหล่อแล้วผมดำเชีย แกย้อมให้ติดหูแกจับหูแกบิดไว้ <laughs> จับงมไหวจับหูงมไหว ย้อมผมย้อมเองเลย ก็คือยายเนาะ <laughs> ไม่สนใคร ตาชอบสีดำ แต่ยาย ฝีมือนะคะ <laughs> ดำหมดแล้วตาย จะเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วทีนี้ ใช่ไหมโอนิน
ใช่
หล่อแล้วหล่อแล้ว หล่อแล้วค่ะ ยายไม่ชอบสีดำ ดำหมดแล้วตาย จะเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วทีนี้ ใช่ไหมโอนิน
ใช่
แกย้อมให้ติดหูแกจับหูแกบิดไว้ <laughs> จับงมไหวจับหูงมไหวจ้ะ ย้อมผมเองเลยจ้า ตาก็ดูยายย้อมผมย้อมเองเลย ก็คือยายเนาะ <laughs> ดูตาเก่งมากเลยเพื่อนๆ ย้อมผมให้ยายได้แต่ตัวเองก็ย้อมตัวเองย้อมให้ <laughs> หล่อแล้วหล่อแล้วผมดำใช่ <laughs> โอ้นี่มาดูตา <laughs> ตาก็ดูยายย้อม <laughs> โอ้นี่มาดูตา <laughs> ไม่ชอบสีดำ <laughs> โอ้นี่มาดูตา <laughs> ตาก็ดูยายย้อมไม่ชอบสีดำ ไม่ชอบสีดำ หล่อแล้วหล่อแล้ว หล่อแล้วค่ะ นอนดูเลย นอนดูตายย้อมผม ตาเก่งมากเลยอะไม่ต้องหาช่าง หล่อแล้วหล่อแล้ว หล่อแล้วค่ะ จ้ะ ย้อมผมเองเลยจ้า ดูตาเก่งมากเลยเพื่อนๆ ย้อมผมให้ยายได้แต่ตัวเองก็ย้อมตัวเองย้อมให้ <laughs> ฝีมือนะคะ
เวลาจะเข้าจะออกประเทศเป็นบุคคล VIP ต้องผ่านช่องทาง
อุ้ยขาวแล้ว โอ้หายขาวแล้วดำไปหมดแล้ว คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆไม่ชอบสีดำ หล่อแล้วหล่อแล้วผมดำใช่ <laughs> ตาก็ดูยายย้อม
เวลาจะเข้าจะออกประเทศเป็นบุคคล VIP ต้องผ่านช่องทาง
<laughs> อุ้ยขาวแล้ว โอ้หายขาวแล้วดำไปหมดแล้ว <laughs> โอ้นี่มาดูตา <laughs> ตาก็ดูยายย้อม คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆดูตาเก่งมากเลยเพื่อนๆ ย้อมผมให้ยายได้แต่ตัวเองก็ย้อมตัวเองย้อมให้ <laughs> โอ้นี่มาดูตา <laughs> คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ คลิป